คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสำเร็จ แล้ววันนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ คุณกำลังรอโอกาสดีๆ เข้ามาหา คุณกำลังรอให้ตัวเองพร้อมกว่านี้ หรือบางทีคุณอาจกำลังบอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา แต่รู้ไหมครับ ความจริงแล้ว คนที่มัวแต่รอ ส่วนใหญ่มักไม่เคยได้เริ่มจริง ๆ เลย หลายครั้งเราเติบโตมาในสังคมที่ปลูกฝังความเชื่อว่า ความสำเร็จเป็นเรื่องยาก เป็นของคนบางกลุ่มเท่านั้น เราถูกบอกว่า ถ้าจะสำเร็จต้องมีเงินทุนก้อนใหญ่ ต้องมีพรสวรรค์พิเศษ ต้องมีคนหนุนหลัง หรือไม่ก็ต้องรอโชคชะตาที่ใช่ ผลลัพธ์คือเรามักจะบอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วเลือกที่จะรอต่อไป แต่ผมอยากบอกคุณว่า ความสำเร็จไม่ได้ต้องรอ และที่สำคัญมันไม่ใช่ของสงวนสำหรับใครบางคนด้วย ความสำเร็จคือสิ่งที่คุณเริ่มสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ หรือ ห้าสิบ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นด้วยเงินทุนเล็กน้อย หรือแทบไม่มีเลย ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวกี่ครั้ง คุณก็เริ่มได้เสมอครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาถอดรหัส สาม กุญแจง่ายๆ กุญแจที่ไม่ได้ต้องใช้เงินทอง กุญแจที่ไม่ได้ต้องพึ่งโชค แต่เป็นกุญแจที่อยู่ในมือคุณทุกคน ถ้าคุณหยิบไปใช้จริง ผมมั่นใจว่าชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงทันทีครับ กุญแจข้อที่ หนึ่ง คิดให้ถูกทาง Mindset ที่พัฒนาได้ ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องเริ่มจากวิธีคิดครับ เพราะสิ่งที่คุณคิดจะกำหนดสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำซ้ำๆจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยนี่เองที่จะกำหนดอนาคตของคุณ ทำไม Mindset ถึงสำคัญ ลองคิดง่ายๆครับ คนสองคนเจออุปสรรคแบบเดียวกัน คนแรกบอกว่า ฉันไม่เก่งพอแล้วหยุด อีกคนบอกว่า ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันจะหาทางพัฒนาแล้วเดินต่อ ผ่านไปหนึ่งปี คนแรกยังอยู่ที่เดิม แต่คนที่สองก้าวไปข้างหน้าไกลมากแล้ว นี่คือพลังของ Mindset ครับ Fixed versus Growth Mindset ศาสตราจารย์ Carol Dweck จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด อธิบายว่า คนเรามีสองวิธีคิดหลักๆ คือ Fixed Mindset เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว ใครเก่งก็เก่งไปเลย ใครไม่เก่งก็เปลี่ยนไม่ได้ Growth Mindset เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ถ้าเรียนรู้และพยายาม ฟังดูเล็กน้อย แต่ส่งผลกับชีวิตมหาศาลครับ คนที่มี Fixed Mindset จะหยุดทันทีเมื่อเจอความล้มเหลว แต่คนที่มี Growth Mindset จะใช้ความล้มเหลวเป็นข้อมูล แล้วลองใหม่ งานวิจัยและวิทยาศาสตร์ นักประสาทวิทยายืนยันว่า สมองเรามีคุณสมบัติที่เรียกว่า neuroplasticity คือ สมองสามารถสร้างเส้นทางใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา เมื่อเราเรียนรู้หรือฝึกฝน เหมือนป่าไม้ที่ตอนแรกไม่มีทางเดิน แต่ถ้าเราเดินซ้ำๆ ก็จะเกิดเป็นเส้นทางขึ้นมา แปลว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็ยังเรียนรู้และพัฒนาได้เสมอ ตัวอย่างจริง โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวกว่า พัน ครั้งในการสร้างหลอดไฟ แต่เขาพูดว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้มา พัน วิธี แจ็ค หม่า ถูกปฏิเสธงานหลายสิบครั้ง แต่เขาเลือกจะไม่หยุด เขาบอกตัวเองว่า ฉันยังไม่เจอเส้นทางที่ใช่ และสร้างอาลีบาบาขึ้นมา ไมเคิล จอร์แดน เคยถูกตัดออกจากทีมบาสโรงเรียน แต่เขาใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ซ้อมหนักกว่าใคร จนกลายเป็นนักบาสเกตบอลที่คนทั้งโลกยกย่อง ถ้าอยากสำเร็จคุณต้องทำอะไร สังเกตคำพูดตัวเอง เวลาเจอปัญหา คุณพูดว่า ฉันทำไม่ได้ หรือฉันยังทำไม่ได้ ฝึก reframe ความล้มเหลว ทุกครั้งที่พลาด มองว่านี่คือการเรียนรู้ไม่ใช่จุดจบ Journaling Affirmation เขียนบันทึกหรือพูดกับตัวเองทุกวันว่าฉันกำลังพัฒนาไปทีละนิด ตัว I กุญแจข้อแรกคือ ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดจาก Fixed Mindset เป็น Growth Mindset กุญแจข้อที่ สอง เขียนเป้าหมายเล็กๆ ลงไป goal setting ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหนครับ ลองคิดสิ ต่อให้คุณขับรถทั้งวัน แต่ถ้าไม่มีแผนที่ คุณก็ไม่มีวันถึงที่หมาย เป้าหมายคือ จี พี เอส ของชีวิตครับ มันจะบอกทิศทางทำให้คุณไม่หลงทาง และช่วยให้คุณไม่หยุดกลางคันทำไมเป้าหมายเล็กๆ ถึงสำคัญ เพราะคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเป้าหมาย แต่เพราะเป้าหมายนั้นใหญ่เกินไป และไม่รู้จะเริ่มยังไง คุณอาจเคยตั้งเป้าว่า ปีนี้จะลดน้ำหนัก สิบ กิโล แต่สุดท้ายก็ไม่ทำ เพราะมันดูใหญ่เกินไป แต่ถ้าคุณตั้งว่า วันนี้จะเดินออกกำลังกาย สิบห้า นาที คุณทำได้แน่นอน และเมื่อทำได้ คุณจะเกิดพลังใจอยากทำต่อ Smart Goals นักพัฒนาตัวเองใช้หลัก Smart Goals Specific เป้าหมายต้องชัดเจน เช่น ออกกำลังกาย สิบห้า นาที ไม่ใช่ อยากฟิต Measurable วัดผลได้ เช่น อ่านหนังสือวันละ ห้า หน้า Achievable ทำได้จริง ไม่เพ้อฝันเกินไป Relevant สอดคล้องกับชีวิตเรา Time bound มีกรอบเวลา เช่น ทำให้ได้ภายใน สามสิบ วัน ตัวอย่างจากคนดัง Michael Phelps แชมป์ว่ายน้ำโอลิมปิก เขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าอยากเป็นแชมป์โลกอย่างเดียว แต่เขาแตกมันออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ รายวัน ต้องซ้อมกี่รอบ ทำเวลาเท่าไหร่ ปรับท่าตรงไหน โคบี้ไบรอันก็ตื่นตีสี่มาซ้อมทุกวัน เพราะเขาไม่เคยมองเป้าหมายว่าใหญ่เกินไป เขามองเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ต้องทำวันนี้ให้ได้ Practical steps ถ้าอยากสำเร็จคุณต้องทำอะไร เขียนเป้าหมายเล็กๆ ทุกวัน เช่น วันนี้ต้องอ่านหนังสือหนึ่งหน้า ใช้ checklist เช็คทุกครั้งที่ทำสำเร็จ Celebrate small wins ให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเอง ทบทวนเป้าหมายทุกสัปดาห์ว่ายังเดินไปถูกทางไหม ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องเขียนเป้าหมายเล็กๆ ลงไป และทำให้สำเร็จในแต่ละวัน กุญแจข้อที่ สาม ทำเล็กๆ ต่อเนื่อง consistency ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องทำสิ่งเล็กๆ ให้ต่อเนื่องครับ เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากการพุ่งแรงครั้งเดียว แต่มาจากการทำเล็กๆ ซ้ำๆ จนกลายเป็นนิสัย Compound Effect มีหลักการที่เรียกว่า Compound Effect คือการสะสมเล็กๆ ที่ทบต้นไปเรื่อยๆ เหมือนการลงทุนที่ดอกเบี้ยทบต้น เริ่มจากน้อยๆ แต่พอเวลาผ่านไป ผลลัพธ์จะใหญ่เกินคาด เจมส์เคลียร์ผู้เขียน Atomic Habits บอกว่า ถ้าคุณพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง เพียง หนึ่ง ปี คุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่า ตัวอย่างจริง วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีนักลงทุน เขาไม่ได้รวยจากการลงทุนครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่จากการออมเล็กๆ และลงทุนต่อเนื่องมาตลอดหลายสิบปี เขาพูดว่า วันนี้คุณนั่งอยู่ใต้ร่มเงา เพราะมีใครบางคนปลูกต้นไม้ไว้ตั้งแต่หลายปีก่อน Practical steps ถ้าอยากสำเร็จคุณต้องทำอะไร Habit stacking ผูกพฤติกรรมใหม่กับสิ่งที่ทำอยู่แล้ว เช่น แปรงฟันเสร็จอ่านหนังสือหนึ่งหน้า กฎ สอง นาที เริ่มทำเล็กๆ แค่ สอง นาที เพื่อเอาชนะความขี้เกียจ Tracking habit จดบันทึกหรือใช้แอปดูความก้าวหน้า Reward System ให้รางวัลเล็กๆ เมื่อทำต่อเนื่องได้ ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องทำเล็กๆ ให้ต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นนิสัย ผมขอสรุป สาม กุญแจง่ายๆ นะครับ คิดให้ถูกทาง เปลี่ยนจาก Fixed Mindset เป็น Growth Mindset เขียนเป้าหมายเล็กๆ ให้ชัดเจนและทำได้จริง ทำเล็กๆ ต่อเนื่อง เปลี่ยนเป็นนิสัยที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ เห็นไหมครับ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้พร้อม หรือรอโอกาสจากใคร แต่เริ่มได้เลยจาก สาม กุญแจง่ายๆ ที่คุณหยิบไปใช้ได้ทันที แล้ววันนี้คุณจะเลือกใช้กุญแจข้อไหนก่อน ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี สอง ที่เราจะไปต่อกับวิธีตั้งเป้าหมายแบบคนสำเร็จ ที่จะทำให้คุณไม่หลุดกลางทางแน่นอนครับ